ปีวอกนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการงานการเงินนะครับเพศตรงข้ามมีอิทธิพลมากครับจะนำโชคลาภมาให้กับคุณนะครับใครอยากทำธุรกิจใหม่ทำอะไรใหม่ร่วมหุ้นกับใครเน้นไปที่เพศตรงข้ามครับจะดีมากๆครับก็เช่นกันนะครับความรักต้องบอกว่ามีโอกาสเจอคนมากมายนะครับเต็มไปหมดครับแต่ระวังนิดนึงนะครับถ้าคุณเข้าผิดทางเนี่ยเขาคนนั้นอาจจะกลายเป็นแค่เพื่อนที่แสนดีนะครับเรื่องของสุขภาพนะครับอยากให้ตรวจภูมินิดนึงครับภูมิอาจจะมีปัญหาได้นะครับแล้วก็พวกเม็ดซีสต์เม็ดอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ลองตรวจดูก่อนนะครับส่วนการเสริมดวงนะครับถวายเงินทองถวายทำบุญทำทานนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับช่วงนี้ครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ